โอ้ นี่เด้เสือกพี่น้อง
เชือกได้ครับ
นี่เด้อข้องข้างหลังเอ
นะครับ
อ นี่ยกฟังเด้อ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้เรามาตามเลขเชือกผูกคอนะครับ ของน้องสมชายนะครับ คุณผู้ชม งวดนี้คืองวดสุดท้ายเลยคืองวดที่4งวดที่แล้วคือ 8 7 เต็มเต็มๆตรงๆเลยนะครับสำหรับงวดนี้ก็มาตามให้แล้วนะครับสำหรับ FC สำหรับคุณผู้ชมนะครับ ขอให้โอ้ยฝนมาแล้วครับ ผมขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญตลอดไปปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับคิดเงินในเงินคิดทองในทองไปเราไปตามตัวเลขน้องสมชายกันนะครับ ไปไปกันเลยใช่นะครับเรียกเสือผูกข้อน้องสมชาย
มางวดเมื่อกี้ได้หยังก็เลขสามโตห้าเก้าสามกับเจ็ดแปด
อืม ครับ
ปรากฏว่าเข่าเจ็ดแปดตรงๆ
อืม
อืมนะครับ นี่เป็นงวดสุดท้าย เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิให้สี่งวด
ครับ
อืมนะครับ งวดสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม
ให้ซี่งวด
เอ่อกะเรียนว่าเป็นเพียงแนวทางเนาะงวดที่แล้วสองงวดเข่านะครับ
ครับ ครับ
งวดหน้าสิเป็นยังไงขึ้นอยู่กับท่านผู้ชม
ครับ
ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะ
ครับ
อ่ะ
อ่ะ
อาจารย์พร้อม
อาจารย์เริ่มแล้ว
โอ้นั่งก็บ่มีหมองนั่งเลยมันเปียก
เฮาก็เล็งใส่ผลเนาะ
โอ้เล็งใส่ฝนครับนะครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เป็นวันพุธด้วยเด้อนะครับ มีต่างประเทศด้วยเนาะนะครับ ก็พิจารณาเบิ่งนะครับว่าเอ่อตัวเลขสิพอไปเพื่อนบ้านเฮาได้บ่
อ่ะใครเข้ามาพิมพ์สาธุสาธุนะครับ
กระดาษอยู่ใดบ่ที่
หึ
รถกระดาษไหม
เอออยู่ในรถนั่นแหละ
กระดาษ
มันบ่มีโต๊ะอันนั้นนี่พุ่น
ใส่อยู่
เอ้ยป้องไว้นั่นก็ได้ป้องเทิงมาเสมอเอ้ย
เออ คือตัวละ
เอาคักๆเลยเด้อครับอาจารย์
อ้าวเพราะว่างวดสุดท้ายแล้วเนาะ
นะครับนี่เป็นเสือก นะครับ อันนี้เป็นเสือกผูกคอเพิ่นเนาะนะครับ
ครับ
เป็นเอ่ออีหยังก็ผ้าสแลน
ผ้าสลัน
นะครับ อืมงวดนี้แล้วนะครับเฮาก็สิได้ฌาปนกิจเด้นะครับท่านผู้ชมสิบ่เก็บไว้
เอาให้ ชาพนาจิตคือเผาเสือกเลย
เผา แม่น
แล้วเสร็จมาทำพิธีเผาอีก
กับคุณ
ตอนออกแล้วเนาะ
ครับ
ตอน
นนรามนบอกหรือหยังนิรามนหรือนารามนนะครับ ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์เด้อท่านผู้ชมเลยเดี๋ยว
บ่ต้องนับเนาะ
ฮะ
ครับแล้วแต่อาจารย์
บ่ต้องนับดอกเที่ยวสุดท้าย
เทื่อสุดท้ายบ่ต้องนับบ่ครับ
อาจารย์ว่าบ่ต้องนับ
ต้องนับแล้วแต่อาจารย์นะครับ
แล้วแต่อาจารย์สิเห็นสมควรครับผม
เขียนหน่อยใช่มือเรามันไง
สองตัวให้สามตัวเลย
ขอ
สามตัวเหรอครับ
สามตัวสองตัว
ครับผมเอาขอสามโตวกับสองโตวเลยครับ
ครับผม
บอกมาดิในสองตัวก่อนนะ
อ่าครับผม
หกเก้าครับ
สองตัวหกเก้า
หกเก้า
ครับหกเก้าครับ
สองตัวหกเก้านะครับ
หกเก้านะครับท่านผู้ชม
เขียนไว้เลยเด้อ FC
โอ้มาแห้งอยู่
เขาแห้งเนาะ
ระวังนะ
เขียนไว้เลยเด้อพี่น้องหกเก้าสองตัว
หกเก้านะครับสองตัว อาจารย์สั้นนะครับต้องให้คนท่านหนึ่งเนาะนะครับไปเพื่ออาจารย์ที่อ่าประคองไว้อาจารย์ที่หลบ
ไปไปประคองข้างหลัง ครับ
นะครับ
คล้องไว้
สั้นนะครับท่านผู้ชมสังเกต
เขาแห้งอีหลี
เขาแห้งเป็นยังไงเนาะน้องสมชายเอ้ย
เขา งวดสุดท้ายแล้วได้
งวดสุดท้ายเด้อเด้อที่รับปากไว้ให้ FC เพิ่น
อืมจะได้ไปคุบไปเกิดบัด
อืม
อ๋อเป็นจะไดอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
โอ้ยหนาว
หนาว
เอา
ฝนตกใส่บ่
หนาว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 
หนาว
เอาให้สามตัวนะ
ครับสามตัว
ครับผม
เฝ้าไปหนาว
หนาวฝ่าไป
ครับหนาวแห้ง
หาซีหนึ่งนะ
หาซีหนึ่ง
ครับเออหาซีหนึ่งว่ะ
มีหยังบอกพี่น้องแหน่
โอ้ยแต่ลูกแต่เมียให้ละ
ฮะ
บอกเพิ่นเบิ่งแต่ลูกแต่เมียให้
บอกให้เพิ่นเบิ่งลูกเบิ่งเมียให้เนาะไปดีแล้วบ่ต้องห่วงว่าซั่นบ่
อ้าวบอกเด็กงวดสุดท้ายนะ
หกเก่า งวดสุดท้ายให้แม่นๆเด้อสมชายเอ้ย
ครับ
รูปหลังเนี่ย
รูปหลังรูปหลัง
รูปลังนะ คุณ สมบูรณ์เนาะห้าสี่หนึ่งกับหกเก่านะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ เป็นแนวทางเนาะเออ
อืม
โอ้
โอ้
เป็นยังไงอาจารย์
หัวแห้งว่ะ
เลยปวดหัว
ปวดหัว
มาแห้งอีหลี
มาแห้งบ่ครับ
ปวดหัวแบบเก่านะปวดหัว
มาแห้ง เข่าแห้งเลย
อ๋อนี่นะเทียนหน่อยใช่บ่หูเมียเลย
เทียนหน่อยใส่บุหูเมื่อเลย
เออบ่หูเมียเทียนหน่อยใช่
อาจารย์ว่าเตรียมหน่อยใจ
ไฟเสียไหมมือบ่หูเมื่อเลย
ไฟสิไหม้มือ
บ่หูเมียเลย
อื
เขาแห้งครับพี่น้อง
ม ครับมาแบบห้าสี่หนึ่งกับหกเก้าเนาะนะครับ
ครับ
เรียงงามบ่
อืมอหย่างเนาะ
โอ้เลยงามแห้งพี่ตัวนี้
วรัญญา
เรียงงามเนี่ยพี่
งามครับ
ห้าสี่หนึ่งเด้อพี่น้อง
โอ้ยดีนะครับ มาแบบเพิ่นฝ่าวเพิ่นหนาวนะครับท่านผู้ชม
หนาว
หนาวฝนถืกฝนถืกฝน
หนาวหนาวก็เลย เอ่อถือฝนน้ำแน่
อืม
พุ่นนะครับ พุ่นฝ่าห้องมาแล้วเด้อ
อืม ฟ้าก็มา
ฝากหอยเด้อพี่น้อง
เลขออกตั้งแต่เอาไปวัดไปว่าโอ้ยเทียนย่อยใช้ยามใด
เตียนหน่อยใจแต่ย่ำเลยว่าซั่น
เออตอน เทียนย่อยใส่บ่หูเมื่อเลย
ใดก็ต้องเดียว
เออ
บอกเพิ่น
เดี๋ยวเรื่องเสือกนะครับท่านผู้ชมก็รอให้เลขออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเฮาสิมาเอ็ดประกอบพิธีให้เพิ่นเนาะนะครับอืมสิให้อาจารย์เพิ่นได้ส่งดวงวิญญาณ
กินลูกยาวเลยวะ
นะครับอืมเราจะเอาเท่าที่เขารับปากให้เราเนาะ
ครับ
สีงวดก็คือสีงวด
ครับ
อืม
แล้วได้ครับ
แล้วแล้ว
แล้วล่ะครับเพิ่นเพิ่นเป็นยังไงเนี่ยครับอาจารย์
โอ้อาจารย์แล้วแล้วเนาะ
เฮ้อ
เพิ่นเป็นยังไงเนี่ย
โอ้อยู่ดีโพดดอกหนาว
อยู่ดีโผดแต่ว่าหนาว
อืม
อืม
ว่าผู้ใดมากวนนะ
บ่มีผู้ใดมากวน
เอออยู่แบบเงียบๆเลย
อืม
แต่ว่าหันหนาว
หนาว
หนาวแฮงไปเที่ยวชุดไทายละบัดพุ่นละเลขออกแล้วเขายังมาชงไปเกิด
เที่ยวสุดท้าย
ครับ
ครับ เดี๋ยวเลขออกจะได้รวมกันมาส่ง
ครับสื่อ
หมอตาบ่
เออบ่แมนสมชาย
บอ
หมอ
หมอตา
สมชาย
สมชาย
ส่งไป
ใช่
น้องสมชาย
เกิดแล้ว
หมอสมชาย
อืมนะครับก็เป็นเชือกเส้นที่สองหลังจากน้องต้านะครับน้องต้าให้สามงวดเฮา
ครับ
ครับ
ก็ได้ทำพิธีนะครับส่งตามสัญญาไปแล้ว
ครับ
เออสามงวด
อืม
สามงวดเข่าสอง
ครับ
ของน้องต้านะครับไอ้นี่ของน้องสมชาย
ครับ
เพิ่นงวดแรกเพิ่นมาเนี่ยเพิ่นว่าสิให้สี่งวด
อืม
อืม งวดแรก
ครับ
ตกใจอยู่บ่เข้า
ต้องบ่
เอากูแล้วเด้อว่ะ
กำลังตกใจ
อืมตกใจเพราะงวดที่สองเข่าศูนย์หกตรงตรงๆเนาะนะครับ
ครับ ครับ
อืมนี่มา
อืม
เอ่องวดที่สาม
วันนี้เขาคือเก่าแหละผมปวดหัวแฮง
เขาคือเก่าอาจารย์ว่า
แม่นบ่อาจารย์
เขาคือเก่าเพราะปวดหัวมันมุบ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 แล้วบีบหัวเลยนะ
อืม อื
โอ
อืม
้อาจารย์เราปวด
ม
วืบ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 เลย
หัวแฮ
อืม
วางวันนี้เข้าเหมือนเดิม
เขาเหมือนเดิม
เขาคือเก่าครับ นี่นะครับเลข
มั่นใจ อาจารย์มั่นใจครับพี่น้อง
อืมอาจารย์มั่นใจเนาะ
นี่แหละเนาะ
ว่าเข้าเหมือนเดิม
นะครับ
เลขบ่หลายครับมีตัวนี้ละ
เลขบ่หลายโต
อืม
รอบนี้บ่หลายโตเด้อพี่น้อง
ห้าสี่หนึ่ง
นะครับ เพราะว่าบ่มีเลขนับ
ไม่มีเลขนับ
อาจารย์บ่ให้นับเนาะ
หกเก้า
ครับ
ห้าสี่หนึ่งหกเก้า
ครับ
อ่าก็ตัดเลนน้ำเนี่ย
ตัดเลนครับผม
ครับผม
นะครับ
ได้เลขห้าตัว
เนาะหาโตกะ
วดหน่อยเด้อพี่น้อง
ครับผม ขอโชคด้วยครับ คุณอหย่างเนาะเนี่ยครับ เอาแล้วครับให้ไปแล้วเด้อโชคนี่เด้อ
หายเลยแล้วนี่
อ่าโชคนี่
ผมก็ฝันดีพร้อมเด้
อาจารย์ลงต่ำๆอีกหน่อย
อ่าอาจารย์
โอ้อาจารย์
หนึ่งครับ
มีฝันบ่ครับ
ฝันดี
อืมฝันเด็กน้อยสี่คนฟ้อนเต้นว่าซั่น
อาจารย์เอาลงอีกหน่อยหนึ่งครับ ครับ
เด็กหน่อยสี่คน
โอ้
อืม
ฟ้อน
เล็กน้อย
ฟ้อนทั้งฟ้อนทั้งเต้น
เมื่อคืนนี่นะ
อืม
เมื่อคืน
อืม
เขาปุ๊บเลย
อืมฝันดี
ฝันดี เพราะ
อืม
ผมว่า
ว่า
ผมว่าเลขเขานั่นคนชิงลูกยามเลย
ก่อนที่เสื้อของอ่าน้องตามาเคย เคยฝันว่าได้ฟ้อนได้ล่ำนะ
เออ
อืม แสดงว่า อ่างวดนี้นะครับ เดี๋ยวเฮาสิมาตามความฝัน
ครับ
อ่าประกอบกับตัวเลขของอาจารย์เพิ่นในในโอกาสหน้าเนาะ
เล่า เล่าไป ลอกเบิงกันได้ครับเมื่อแรกเนาะ
ครับ
อืม
ครับถ้าเล่าวที่ไปก็ไปลอกเบิงกันได้ครับ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบอ่าที่จะไปเที่ยวต่างประเทศ
ลองไปตามลาวดูก็ได้เนาะ
ครับ
อ่าก็เอาเอาเอาไปเลยเนาะ
ก็เอาไปเลย ครับ
เอาไปเลย
นะครับ อืม
นี่ก็คืองวดวันงวดสี่งวดแล้วบ่นี่
นี่นี่งวดที่สี่
นี่งวดงวดสุดท้ายครับ
งวดที่สี่คืองวดสุดท้ายแล้ว
งวดที่สี่ งวดสุดท้าย
ครับผม
นะครับ อืม
ครับ งวดที่สี่งวดสุดท้ายแล้วเด้องวดที่แล้วคือแปดเจ็ดบ่ครับ
บ่เออแม่นงวดที่แล้วให้เจ็ดแปด
แอนออกแปดเจ็ด
เจ็ดแปด
ให้เจ็ดแปดแต่ออกแปดเจ็ด
เลขสามโตวนั่นห้าเก้าสาม
อืม
อืมโอ้ยผู้เพิ่นส่งค่าค่ายมาให้นี่ เพิ่นว่าถ้าออกเก้าสามนี่ ได้เป็นล้าน
ครับแม่น
โอ้
อืม ถ้าออกเก้าสามได้เป็นล้าน
แม่น
โอ
แต่ว่ามั้นมาออกเจ็ดแปด
สุดยอด ครับ
เออเพิ่นเออให้ให้เจ็ดแปดแต่มันออกแปดเจ็ดก็
อืม
อืม
ถือว่าโอเคเนาะแม่นนะ
ถือว่าถูกถือว่าแม่น
แม่น อืม
FC ก็จะฝึกออกเด้อพี่น้องเดี๋ยวอาจารย์สิเว่าความฝันให้ฟังอยู่เนาะ
อืม อ่ะ ก็บอกไปแล้วเด้
เออผมก็ฝันดี
ว่า
ฝันเด็กน้อยแล่นแซวแซวมาเล่นแล้วก็ฟ้อนพร้อม
อืม เอาเอาตัว
ครับ
สี่คน
นี้ไปลาวเลยเด้อนะครับคุณ
สี่คน ผู้หญิง
อืม
ฝันเห็นเด็กน้อยสี่คนผู้หญิง
โอ้เด็กหน่อยสี่คนอีก
ครับสี่คนครับ
อืม
สี่ก็สี่
เด็กหน่อยสี่
สี่สี่
อยู่แล้ว
เต้นแซว
แล้ว
เด็กหน่อย
เด็กหน่อย
แซวอยู่
เด็กหน่อยเป็นหนึ่งเออ
เด็กหน่อยกับหนึ่ง
อืม
สี่ก็คือสี่
เออ
ครับ
รอบรอบนั้นฝันว่าเด็กหน่อยเป็นหนึ่งเนาะ
แม่น
ครับ
รอบรอบรอบน้องตาน่ะ เป็นหนึ่งมาเลย
อืม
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 โอ้รอบนี้
อาจารย์นอกจากเลขตัวนี้ อาจารย์เลขเล่าวนี่มักอหย่างมือนี่
เลขเล่าผมมักเอาเมื่อวานนี่แหล้ว
ครับ
โอ้เอาเมื่อวาน
อืมเมื่อวาน
เมื่อวานฮะเอาตัวไหน
เมื่อวาน สามหนึ่งสี่
ฮะ
ใส่สามหนึ่ง
คอย
มาเอาย่ำไหนฮะเนี่ย
สี่
กระโทรบอกอยู่ตัว
อ๋อเมื่อวาน
เออ เมื่อวานบ่อยู่
เมื่อวานมาจุดธูป
เออจุดถูกเอา
เมื่อวานจุดจุด
ว่าอาจารย์
สามหนึ่งสี่อีก
แมนสามหนึ่งสี่
โอ้จะแม่นเราขาด
เลขถูกอาจารย์
มันก็ตัวเดียวกัน เพียงแต่ว่าเอาเอ่อสามมาแทนหาเนาะสามหนึ่งสี่สามสี่หนึ่ง
เออ ครับ
ครับ
อ่านะ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ